ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สมัยอดีตพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งมีพระนามว่าพระผุสสพุทธเจ้า กรรมกรสามคนในสมัยนั้นได้ลักข้าวยาคูและอาหารต่างๆของผู้ที่ตั้งใจจะใส่บาตรพระภิกษุนำไปให้บุตรของพวกตนกินเพื่อคลายความหิว แต่พวกตนกลับกินเสียเอง ทำให้พระภิกษุไม่มีอาหารฉัน เมื่อกรรมกรทั้งสามตายไปเป็นเปรต เสพความหิวโหยอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ครั้งถึงสมัยพระกากุสันโธพุทธเจ้า พวกเปรตได้เข้าเฝ้า และทูลถามพระองค์ว่าพวกตนจะกินอาหารได้เมื่อไหร่ พระพุทธเจ้าทรงตอบว่า พวกท่านยังไม่สามารถกินอาหารได้ในสมัยของเรา กาลข้างหน้าพระโกนาคมพุทธเจ้าจะได้อุบัติขึ้นบนโลก ขอให้พวกท่านทูลถามจากพระองค์เถิด ครั้งถึงสมัยพระโกนาคมพุทธเจ้าตรัสรู้เป็นพระบรมศาสดา เหล่าเปรตพากันเข้าเฝ้าและทูลถามเรื่องเดิม พระองค์ตรัสตอบว่า พวกท่านยังไม่สามารถกินอาหารได้ในสมัยของเรา ในกาลข้างหน้าพระกัสสปะพุทธเจ้าได้อุบัติขึ้นบนโลก ขอให้พวกท่านทูลถามจากพระองค์เถิด พอถึงสมัยของพระกัสสปะพุทธเจ้า เหล่าเปรตพากันเข้าเฝ้าและทูลถามเรื่องเดิมอีกครั้ง พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า พวกท่านยังไม่สามารถกินอาหารได้ในสมัยของเรา แต่หลังจากสมัยของเราล่วงไปอันเป็นสมัยของพระสมณโคดมพุทธเจ้า ญาติของพวกท่านจะเกิดเป็นพระราชานามว่าพิมพิสาร และเขาจะถวายทานแด่พระพุทธเจ้าองค์นั้น ตอนนั้นพวกท่านถึงจะกินอาหารได้ หลังจากนั้นเหล่าเปรตตั้งตารอคอยการกลับชาติมาเกิดของญาติผู้นั้น จนกระทั่งพระสมณโคดมพุทธเจ้าได้อุบัติขึ้นบนโลก เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมายังกรุงราชคฤห์ พระเจ้าพิมพิสารได้ถวายทานอย่างยิ่งใหญ่แด่พระพุทธองค์และพระสาวกทั้งหลาย พร้อมทั้งถวายสวนไผ่พระเวรุวันเป็นอารามแด่พระพุทธเจ้าและพระสาวกพำนัก ปรากฏว่าในค่ำคืนนั้น พระองค์ได้สดับเสียงประหลาดอันน่ากลัว วันต่อมาพระเจ้าพิมพิสารเสด็จเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าอย่างพระเวฬุวันและทูลถามเรื่องเสียงประหลาดพระองค์ตรัสตอบว่าเมื่อสมัยอดีตมีพระพุทธเจ้านามว่าพระพุทธพุทธเจ้าญาติของท่านในชาตินั้นได้ลักกินอาหารที่คนตั้งใจถวายพระภิกษุเมื่อตายไปได้เกิดเป็นเปรตและได้รับความทุกข์ทรมานเพราะความหิวโหยเที่ยวเข้าเฝ้าทูลถามพระพุทธเจ้าในอดีตมาหลายพระองค์ว่าเมื่อไหร่พวกข้าพเจ้าจะกินอาหารได้ พระพุทธเจ้าทั้งหลายล้วนตรัสตอบว่ายังไม่ถึงเวลาจนกว่าญาติจะกลับชาติมาเกิดในสมัยของตถาคต เสียงประหลาดนั้นคือเสียงเปรตผู้เป็นญาติของมหาบพิตรพวกเขารอผลทานที่พระองค์ทำมหาบพิตรต้องอุทิศให้พวกเขาด้วย พระเจ้าพิมพิสารทรงปิติและตรัสถามต่อไปว่า หม่อมฉันสามารถทำทานและอุทิศถึงพวกเขาได้หรือพระองค์พระบรมศาสดาตรัสตอบว่าได้มหาบพิตร จากนั้นพระเจ้าพิมพิสารทรงอาราธนาพระพุทธองค์พร้อมด้วยพระสาวกรับทานที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ในวันพรุ่งนี้ พระเจ้าพิมพิสารถวายทานอันประณีตแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าและพระสาวกและได้ตรัสคำอุทิศบุญว่า ขอข้าวและน้ำอันเป็นทิพย์นี้จงสำเร็จแก่พวกเปรตเหล่านั้นด้วยผลบุญแห่งมหาทานนี้เถิด อาหารและน้ำได้เกิดขึ้นแก่เปรตเหล่านั้นแล้วจากนั้นเหล่าเปรตได้แสดงตนต่อพระพักตร์พระเจ้าพิมพิสารในรูปลักษณ์ไร้เสื้อผ้าปกปิดพระราชาทูลถามพระพุทธเจ้าว่า พระองค์เหล่าเปรตปรากฏกายต่อหม่อมฉันแต่พวกเขาไม่มีเสื้อผ้าปกปิดร่างกายเลยพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ตรัสว่าเป็นเช่นนั้นเพราะมหาบพิตรมิได้ถวายผ้ารุ่งเช้าพระเจ้าพิมพิสารทรงจัดเตรียมผ้าจีวรถวายพระพุทธเจ้าและพระสาวกทั้งหลายจากนั้นทรงอุทิศบุญนี้ให้พวกเปรตผ้าอาภรณ์ได้เกิดขึ้นแก่พวกเปรตแล้วเปรตได้ละจากเปรตวิสัยไปสู่สุคติภูมิ ทีนี้เกิดข้อสงสัยที่ว่าแล้วอาหารที่เหลือจากถวายสังฆทานเราสามารถเอาใส่ถุงกลับบ้านได้ไหม ครูบาอาจารย์ท่านเมตตาตอบไว้อย่างนี้ วิสาโทคืออาหารที่เหลือจากพระญาติโยมกินต่อได้แต่อย่าเอากลับบ้านเพราะว่าพอเอากลับบ้านคนที่เห็นแล้วไม่รู้ไม่เข้าใจก็จะไปตำหนิว่าไปเอาของสงฆ์กลับบ้านโดยเฉพาะไปเอาของที่กูใส่บาตรกลับบ้านทำให้เขาเสื่อมศรัทธา และต่อไปเขาจะไม่บำรุงพระพุทธศาสนาอีกเท่ากับเป็นการทำลายพระพุทธศาสนาโดยตรงโทษก็เลยหนักเปรตญาติพระเจ้าพิมพิสารเจอไปแค่เก้าสิบเอ็ดกับเท่านั้นเพราะว่าเอาของที่พระฉันเหลือแล้วกลับบ้าน ของสงฆ์ที่เหลือจากพระสงฆ์ฉันแล้วจะกินจะใช้ก็ตามให้อยู่ที่วัดแล้วจบเพียงแค่นั้นอย่าเอากลับบ้านอันตรายมาก ผู้ถามถามว่าถ้าเขาเอาใส่ชามให้เราเราไม่ทราบว่าเป็นของวัดจะทำอย่างไร ตอบชำระหนี้สงฆ์ไป ต่อไปก็สั่งไว้เลยว่าไม่ต้องเมตตาคราวหน้าอย่าเอามาอีกแต่ถ้าเขาไม่รู้ก็ไม่ต้องไปเถียงกับเขาทนชำระหนี้สงฆ์ไปเรื่อยๆก็แล้วกัน ทีนี้จะมีวิธีการคือการอปโลกสังฆทานช่วยป้องกันไม่ให้ญาติโยมตกนรก คำถามแล้วอย่างในปัจจุบันเรานำข้าวไปถวายที่วัดแล้วถาดที่เรายกถวายท่านท่านฉันเสร็จท่านก็ลุกไปชาวบ้านทั่วไปจะยกอันนั้นมากินต่อได้หรือไม่ คำตอบ ถ้าหากว่าพระฉันเหลือแล้วชาวบ้านกินได้เขาเรียกว่าวิสาโท รับของที่เป็นเดนแล้วแต่ถ้าจะให้ดีถูกต้องพระวัดนั้นจะต้องมีการอปโลกก่อน การอปโลกก็คือการสมมุติขึ้นมาอย่างเช่นการประกาศในท่ามกลางสงฆ์ว่ายักเคพันเตสังโฆชานาตุขอสงฆ์ทั้งหลายโปรดฟังคำข้าพเจ้าบัดนี้ได้มีทายกทายิกาผู้มีจิตศรัทธาน้อมนำมาซึ่งภัตตาหารถวายเป็นสังฆทานในท่ามกลางสงฆ์อันว่าสังฆทานนั้นย่อมมีผลานิสงส์อันยิ่งใหญ่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเอาไว้ว่าไม่ได้จำเพาะเจาะจงให้เฉพาะภิกษุสามเณรรูปใดรูปหนึ่งแต่ว่าสมควรแก่สงฆ์ทั่วทั้งสังฆมณฑลให้แจกแก่สงฆ์ทั้งหลายในบรรดาที่มาถึงในสถานที่นั้น บัดนี้ข้าพเจ้าจักสมมุติตนเป็นผู้แจกของสงฆ์ถ้าหากว่าเห็นไม่สมควรก็ให้ทักท้วงขึ้นได้อย่าได้เกรงใจหากสงฆ์ทั้งหลายเห็นว่าสมควรแล้วก็ให้นิ่งอยู่ในเมื่อสงฆ์ทั้งหลายนิ่งอยู่ข้าพเจ้ารู้ว่าเป็นการสมควรแล้วจึงขอแจกภัตณบัดนี้ แล้วก็เริ่มต้นว่าอาหังปะทมะภาโค มหาเถรัสสะปาปุนาติส่วนที่หนึ่งพึงแก่พระมหาเถระผู้เป็นใหญ่เหนือกว่าข้าพเจ้า อวเสสาภาคาอมหากังสามเณรนันจะปาปุนาติ ส่วนที่เหลือจึงถึงแก่ข้าพเจ้าตลอดจนพระภิกษุทั้งมัชฌิมาและนวกะคือผู้กลางและผู้ใหม่ทั้งหลายตลอดจนถึงสามเณรทุกรูปด้วย เมื่อเหลือจากพระภิกษุและสามเณรทำภัตกิจแล้วไซขอมอบให้เป็นของทายกทายิกาตลอดจนถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ต้องการมีส่วนร่วมในอาหารนี้ด้วยเทินทำในลักษณะนี้ถ้าพระสาธุก็เป็นอันว่ากินได้และถ้าพระสงฆ์ได้มีการอปโลกขึ้นมาแล้วทุกรูปมีความเห็นร่วมกันว่าอนุญาตแบบนี้กินเสร็จถ้าเหลือก็ขนกลับบ้านไปได้เลย น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ขอขอบพระคุณสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราได้จัดทำข้อคิดคติธรรมสอนใจเพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมอนุโมทนาบุญกดไลค์กดแชร์การให้ทานด้วยธรรมะเป็นการช่วยคนให้เกิดปัญญาพ้นทุกข์มีสุขจึงควรให้ธรรมทานเพราะถือเป็นทานที่ได้บุญสูงสุดสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ